วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนธีมให้เป็นแบบนี้ เป็นประมาณนี้ก่อนอื่นไปที่ตั้งค่า ต่อมาเลื่อนไปเรื่อยๆ จนไปถึงธีม ให้กดไปที่ธีม แล้วก็มีหลายอย่างให้เลือก ถ้าคุณชอบอันไหนคุณก็กด แต่เราชอบอันนี้เรากดอันนี้ พอได้อันที่ชอบแล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็รอสักพักหนึ่ง ถ้าเราเสร็จแล้วก็กดใช้งานได้ อาจจะรอสักพักหนึ่ง นี่ พอได้แล้วเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ แอปก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าตาไม่เหมือนเดิม ซึ่งจะน่ารักกว่าเดิมนั่นเอง ต่อมาจะสอนเปลี่ยนฟอนต์ เลื่อนแล้วก็กดตรงจอภาพ แล้วเปิดมาก็เลื่อน แล้วก็กดไปที่ขนาดรูปแบบตัวอักษร ต่อมาก็กดตรงที่รูปแบบตัวอักษรได้เลย และอันนี้เราโหลดไว้อยู่แล้วจะเป็นอันนี้ แล้วก็มีให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีก็ต้องกดที่ดาวน์โหลดแบบอักษร แล้วก็มีให้เลือก แต่มันก็จะไม่ใช่ฟรีทุกอัน แต่ถ้าอยากได้ฟรีก็กดตรงที่ฟรีดาวน์โหลดสูงแบบนี้ก็จะได้อันที่ฟรีแล้วก็น่ารักมาใช้แล้ว นี่มันจะเปลี่ยนทุกแอปเลยนะ